สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าสวัสดี คุณผู้ชมทุกท่านครับ คุณผู้ชมครับ แบงค์ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้ แบงค์ใบนี้เป็นแบงค์ห้าสิบหล่อเก้ารุ่นเก่าครับ อ่ะดูตรงนี้เลยเนาะ ดูตรงนี้ ตัวหนังสือเขียนว่า ตัวหนังสือเขียนว่าสมเด็จพระนเรศวรมหาราชครับ แบงค์ใบนี้เป็นแบงค์ห้าสิบหล่อเก้ารุ่นเก่ารุ่นสมเด็จพระนเรศวรมหาราช สำหรับใบนี้นะครับ ผมเออจิวะ Obito ชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อใบละ เจ็ดแสนห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับ คุณผู้ชมฮะ ใครมีแบงค์ห้าสิบหล่อเก้ารุ่นสมเด็จพระนเรศวรมหาราช มีทั้งหมดกี่ใบ บอกให้ผมทราบใต้คลิป บอกตอนนี้เลยครับ อ่ะคุณผู้ชมฮะ มาดูเหรียญกันก่อนนะครับ เหรียญที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้ครับ เหรียญทางซ้ายมือเป็นเหรียญห้าบาทสีขาวหล่อเก้า เหรียญห้าบาทสีขาวหล่อเก้าผอมเออชีวะ Obito ชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อเหรียญละ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาท เหรียญทางขวามือเป็นเหรียญหนึ่งบาทสีขาวหล่อเก้า เหรียญหนึ่งบาทสีขาวหล่อเก้ารับซื้อเหรียญละ สี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ อ่ะมาดูรายละเอียดทีละเหรียญเลยเนาะ เริ่มต้นนะ เริ่มต้นเป็นเหรียญนี้ก่อน เหรียญนี้เป็นเหรียญหนึ่งบาทสีขาวหล่อเก้าย้ำราคานะเหรียญนี้รับซื้อเหรียญละ สี่หมื่นเก้าพัน บาท รายละเอียดล่ะคนที่อยู่ตรงกลางเป็นรอเก้าหันไปทางซ้ายมือ ฝั่งซ้ายมือตัวหนังสือเขียนว่าภูมิพลอดุลยเดชฝั่งขวามือตัวหนังสือเขียนคำว่ารัชกาลที่เก้าอ่ะนี่คือด้านแรกนะ นี่คือด้านแรก ด้านที่สองล่ะ ข้างบนนะ เขียนคำว่าประเทศไทยนะ พอพานจุดสอสลาจุดสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดครับ ย้ำนะเป็นพอพานจุดสอสลาจุดสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ผมเออจิวะ Obito ชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อเหรียญละ สี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ คุณผู้ชมใครมีเหรียญหนึ่งบาทรอเก้าและเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ใครมีเหรียญหนึ่งบาทรอเก้าและเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มีทั้งหมดกี่เหรียญบอกให้ผมทราบใต้คลิปบอกตอนนี้เลยครับ ต่อด้วยเหรียญนี้นะเหรียญนี้เป็นเหรียญห้าบาทสีขาวรอเก้านะ สำหรับเหรียญนี้รับซื้อเหรียญละ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทครับ รายละเอียดล่ะคนที่อยู่ตรงกลางเป็นรอเก้าหารไปทางซ้ายมือ ตัวหนังสือเขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะตัวหนังสือเขียนคำว่ารัชกาลที่เก้าดูนะขอบในจะเป็นเหลี่ยมๆนะอ่ะนี่คือรายละเอียดด้านแรกครับ ด้านที่สองล่ะ ข้างล่างก่อนนะครับมีเลขห้าเป็นตัวไทยตัวหนังสือคำว่าบาทเลขห้าอาราบิกตรงกลางรูปราชวังครับ ข้างบนเขียนคำว่าประเทศไทยพอพันจุดสอสลาจุดสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะ เป็นพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าผมเออจิวะ Obito ชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อเหรียญละ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทครับ ต่อด้วยใบนี้คุณผู้ชมฮะ ใบนี้เป็นแบงค์ยี่สิบรอเก้ารุ่นเก่าครับ ใบนี้นะ สำหรับใบนี้นะครับ ก็ไปชมครับ สำหรับใบนี้นะ สำหรับใบนี้รับซื้อใบละ หกหมื่น บาทครับ ใบนี้รับซื้อใบละ หกหมื่น บาทใบนี้ดูกันง่ายๆเลยนะ ใบนี้ดูกันง่ายๆนะ ด้านแรกนะด้านแรกดูตรงกลางเนี่ยจะเป็นรูปรอเก้าสมัยท่านพระองค์ท่านยังเด็กอยู่นะ ด้านที่สองนะ ตรงนี้เป็นรูปรอเก้าอ่ะคุณผู้ชมฮะ ดูแค่นี้ครับรับซื้อใบละ หกหมื่น บาทครับ อ่ะดูกันอีกรอบหนึ่งนะ ด้านนี้เนี่ยจะเป็นรูปรอเก้า ด้านนี้จะเป็นรูปรอเก้าด้านอีกด้านหนึ่งนะ ตรงกลางแป้งเป็นรูปรอเก้าสมัยพระองค์ท่านยังเด็กอยู่อ่ะคุณผู้ชมฮะ ใบนี้ดูแค่นี้ครับรับซื้อใบละ หกหมื่น บาทครับ ใครมีแบงค์ยี่สิบใบนี้และมีทั้งหมดกี่ใบ บอกให้ผมทราบใต้คลิปบอกตอนนี้เลยครับ อ่ะคุณผู้ชมฮะต่อด้วยใบนี้นะ แบงค์ใบนี้เป็นแบงค์ห้าสิบหล่อเก้ารุ่นสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ย้ำราคานะสำหรับใบนี้รับซื้อใบละ เจ็ดแสนห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ใครจะขายราคานี้กับผมเนี่ยจะต้องมีรายละเอียดตรงตามทุกจุดและตรงตามทั้งสองด้านจึงจะขายได้นะ อ่ะไปดูรายละเอียดพร้อมๆกันเลยเนาะ รายละเอียดจุดแรกครับดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้เป็นลายไทยสีน้ำเงินนะครับ ตัวเลขห้าสิบบาทเป็นอาราบิกแถบสีน้ำเงินหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามีรูปวัดอยู่ตรงนี้นะ ตรงกลางแป้งเป็นรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราชพระองค์ท่านทรงนั่งอยู่บนพระราชบัลลังก์มีกระบี่อยู่หน้าตัก ตัวเลขห้าสิบบาทเป็นตัวไทยครับ ตรงนี้เป็นรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราชพระองค์ท่านทรงอยู่บนช้างนะ ตรงนี้เป็นภาพทหารไทยปีนรบกับทหารพม่าครับ ตัวหนังสือเขียนว่าสมเด็จพระนเรศวรมหาราชพอพานจุดสอสราจุดสองพันหนึ่งร้อยสามสิบสามถึงสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด พญาครุฑเป็นสีเขียวปีกซ้ายปีกขวากับหางเป็นสีน้ำเงินนะอ่ะนี่คือด้านแรกครับ ด้านที่สองล่ะ ตัวเลขห้าสิบบาทส่วนข้างบนเป็นสีฟ้าข้างล่างสีน้ำเงินตัวหนังสือห้าสิบบาทขีดคู่ละหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด รูปดอกไม้กระจานหนึ่งรูปสองรูปครับ ตรงนี้รูปนายหลวงรอเก้าตรงนี้สำคัญมากคุณผู้ชมครับ เลขหนึ่งกับตัว เอช ชูครับ ใครจะเอาใบนี้มาขายกับผมเนี่ยจะต้องมีเลขหนึ่งกับตัว เอช ชูจะต้องมีครบทั้งหมดสองตัวจึงจะขายได้นะ รูปพญาครุฑเป็นสีน้ำเงินตัวหนังสือรัฐบาลไทยตัวเลขห้าสิบบาทเป็นตัวท้ายด้วยดอกไม้ หนึ่งจุด สองจุด สาม จุดครับ ตรงนี้ล่ะคุณผู้ชมฮะเลขหนึ่งกับทอทหารครับ คุณผู้ชมฮะและนี่คือรายละเอียดทั้งหมดของแบงค์ห้าสิบใบนี้ครับ ใครมีแบงค์ห้าสิบใบนี้และมีทั้งหมดกี่ใบ บอกครับผมทราบใต้คลิปบอกตอนนี้เลยครับ